ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยหยิบยาในกระปุกให้ฉันที โอ๊ย ฉันเป็นโรคหัวใจ โอ๊ย ฉันแน่นหน้าอกไปหมดแล้ว ฉันหายใจไม่ออก ช่วยฉันด้วย โอ๊ย
ทองเนี่ยฉันขอก็แล้วกันนะป้า ไหนๆก็ใกล้ตายแล้วเนี่ย ถือซะว่าทำบุญก็แล้วกัน
พ่อหนุ่มช่วยฉันด้วย
เฮ้ยไป
ช่วยหยิบยาให้หน่อย ยาฉันอยู่ไหนอ๋อยา ยาฉันอยู่ไหน ยาฉันอยู่ไหนอ๋อยาฉันอยู่ไหน โอ๊ยโอ๊ยยา ยาฉันอยู่ไหน ยา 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 ใครอะใคร ใคร
ปล่อยฉันนะ นางแก่
แม่หนู ช่วยหยิบกระปุกยาให้ฉันหน่อย
นี่ กล้าดียังไงมาใช้ฉัน นางบอด สกปรก สกปรก
คนสมัยเนี้ย หน้าตาก็ดี แต่งตัวก็ดี แต่จิตใจต่ำช้า นอกจากไม่ช่วยเหลือคนแก่แล้ว แถมยังเอาเงินคนแก่ไปด้วย ยังเหลือของลองใจอีกหนึ่งอย่าง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยหยิบยาให้ฉันด้วย ยา ยา
ป้า ป้าคะ ป้านอนตรงนี้ไม่ได้นะคะ มันสกปรกอะป้า
ช่วยหยิบยาให้ด้วย ช่วยหยิบยาให้ด้วย ยา ยา
ป้าจ๊ะ ฉัน ฉันเจอยาแล้วจ้ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ฉันมีน้ำจ้ะป้า แป๊บนะจ๊ะ ค่อยๆนะจ๊ะป้า นี่น้ำจ้ะ นี่ยาจ้ะป้า ค่อยๆนะจ๊ะ
เออ ขอบใจมากนะหนู เดี๋ยวป้ามีรางวัลจะให้จ้ะ
เออ ไม่เป็นไรจ้ะป้า แต่หนูว่า ป้าไม่ควรพกของมีค่าติดตัวแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมีคนขโมยไปอาจจะยุ่ง ลุกขึ้นก่อนนะคะ รอแป๊บนะคะป้า นี่ค่ะขนม หนูให้ป้ากินนะคะ อร่อยนะ นี่หนูทำเองเลย เออ ป้า งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ พอดีหนูรีบไปขายของอะค่ะ
เออ หนูไปขายของที่ไหนล่ะจ๊ะ
เอ่อ หนูขายอยู่ที่ตลาดสดแถวนี้แล้วจ้ะป้า งั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะ
เออจ้ะ ขายตลาดสดงั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นนางบิวใช่ไหม ตาย นึกว่าใครที่แท้เนี่ยก็เพื่อนเก่าเรานั่นเอง
ว่าแต่ ทำไมนางบิวมันตกต่ำได้ถึงขนาดนี้วะ
นี่แหละนะ คนเขาถึงบอกสวยนักมักจะโง่
พี่บิว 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 ฉันมีเรื่องจะรบกวนพี่หน่อยนะจ๊ะ ฉันขอวางใบปลิวเนี่ยที่นี่ได้ไหมจ๊ะ เผื่อมีใครสนใจ งานเนี้ยเงินดีมากเลยนะพี่ พี่ พี่จะเอาไปไหนอะ
ทำไม
พี่บิวฉันไปก่อนนะ
รับสมัครคนดูแลผู้สูงอายุกินฟรีอยู่ฟรีเงินเดือนแสนหนึ่ง
บ้า โม้หรือเปล่า เอามาดูดิ
งานที่ทำอยู่มันก็แค่สองหมื่นเองนี่หว่า ใครไม่ทำก็บ้าแล้ว เอ้าเฮ้ยกี้เฮ้ยใบปลิวฉันเอาไว้
เออป้าคะ หนูมาสมัครเป็นคนดูแลผู้สูงอายุจ้ะ
ใช่จ้ะ ป้าจะจ้างคนมาดูแลตัวป้าเองนี่แหละจ้ะ
แหม คุณป้าคงจะรวยมากใช่ไหมคะ ถึงให้เงินเดือนตั้งแสนหนึ่งอะค่ะ
<laughs> ใช่ แล้วก็ไม่มีทายาทด้วยนะ จะบอกให้ <laughs> แต่ก่อนอื่นน่ะ ฉันขอถามก่อนว่าทุกคนทำอาชีพอะไรกันบ้าง
อ่า ฉันเป็นแม่ค้าขายขนมจ้ะ ทำขายเองตัวคนเดียวเพราะว่าแม่เพิ่งเสียไปจ้ะ
ผมเป็นพนักงานออฟฟิศครับคุณป้า
แล้วเธอล่ะจ๊ะ
ส่วนหนูเป็นพนักงานขายค่ะ เงินเดือนสามหมื่นบ้านมีฐานะ เป็นคนดี มีหัวนอนปลายเท้า มากกว่านางแม่ค้าขายขนม คนนี้แน่นอนค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะ อาชีพอะไรไม่สำคัญหรอก แต่ก่อนอื่นน่ะ ฉันขอทดสอบก่อนนะ พร้อมไหมจ๊ะ แต่ก่อนอื่นน่ะ ฉันต้องขอแรงพวกเธอสามคนช่วยยกกล่องเนี้ยไปบ้านท้ายซอย เพราะบ้านนั้นน่ะมันไม่มีทางรถวิ่ง เลยต้องขอแรงพวกเธอทั้งสามคนหน่อยนะจ๊ะ
โอ๊ย คุณป้าคะ หนูไม่ใช่กรรมกรนะคะ
เอานะ นอกจากจะได้งานแล้วอ่ะ ไม่แน่นะ เธออาจจะได้ทองเป็นรางวัลก็ได้ แต่ห้ามเปิดกล่องเด็ดขาดเลยนะ เพราะในกล่องเนี้ย มันมีสมบัติของฉันอยู่ ฉันกลัวว่ามันจะหล่นระหว่างทางนะ
โอ้ย โอ้ย ทำไมมันหนักอย่างนี้วะ
ไอ้โง่ก็ไอ้แก่นี่มันบอกอยู่ว่าในเนี้ยมีสมบัติ
เออวะจริงด้วย
พวกเธอเดินไปทีละคนนะ ฉันไม่อยากให้พวกเธอคบคิดขโมยของของฉัน
เอองั้นงั้นหนูไปคนแรกค่ะ โอ๊ย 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 ไอ้ป้านี่ต้องเป็นโรคประสาทแน่ๆมีแต่ก้อนหินกับดินทั้งนั้นเลย โธ่เว้ย ทอง อีแก่นี่มันร้ายนักนะ เจ้าเล่ห์ดีนัก แต่ฉันเนี่ยฉลาดกว่า
เฮ้ย มีแต่ก้อนหินกับดิน แม่งเอ้ย แบกหินกับดินมาตั้งไกล แต่ก็ได้ทอง แค่นี้ก็คุ้มแล้วว่ะ <laughs> ไอ้ ไอ้
อุ้ย ตกใจหมดเลยค่ะป้า ทำไมป้าเดินเร็วจังเลยคะ
อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะบ้านสองหลังเนี่ยมันเชื่อมติดกัน แต่ฉันน่ะ ให้เธอเดินอ้อมเองนั่นแหละ เพื่อทดสอบ ความซื่อสัตย์และความอดทนของพวกเธอไง ทุกกล่องเนี่ย มันจะมีทองซ่อนอยู่เดี๋ยวก็รู้ ว่าใครซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์ <laughs> มีเธอคนเดียวที่ซื่อสัตย์ ไม่หยิบทองของฉันไป ส่วนเธอสองคน ไม่ซื่อสัตย์ คิดเหรอว่าฉันจะเอาทองจริงใส่ไว้ในกล่อง
อะไรนะ ทองปลอมเหรอ แม่งเอ้ยทองปลอมอย่างนั้นเหรอ
นี่อีบ้า แกหลอกให้ฉันแบกหินเหรอ
ก็บอกแล้วไง ว่ามันเป็นการทดสอบ <laughs> และคนที่ผ่านการทดสอบก็มีแค่คนเดียว คือเธอคนนี้ คนแบบนี้แหละ ที่เหมาะจะมาดูแลฉัน และได้รับเงินเดือนหนึ่งแสนบาท และไม่ได้แค่ได้งานนะ เขาจะเป็นทายาทครอบครองมรดกหนึ่งพันล้านด้วย
พันล้าน อีแกแกหลอกฉันเหรอแกตาย
ก็ลองดูสิ บ้านเศรษฐีอย่างฉันน่ะมันมีกล้องวงจรปิดอยู่ เผื่อเธอจะไม่รู้อะ พวกเธอสองคนน่ะ เลวยังไงก็ยังเลวอยู่อย่างนั้น <laughs> คิดดูดีๆสิ ว่าพวกเธอสองคนเคยเจอฉันที่ไหนมาก่อน จำคนแก่ตาบอดที่ขายลอตเตอรี่ไม่ได้หรือไง
ฉันเป็นโรคหัวใจ โอ๊ยฉันแน่นหน้าอกไปหมดแล้ว ฉันหายใจไม่ออก ช่วยฉันด้วยโอ๊ย
ทองเนี่ย ฉันขอก็แล้วกันนะป้าไหนๆก็ใกล้ตายแล้วเนี่ยถือซะว่าทำบุญก็แล้วกัน
เอาเงินกับสร้อยทองฉันคืนมาด้วยถ้าไม่อยากติดคุกอ่ะ
เอาไปเลย
ของฉันเหลือเท่านี้อ่ะที่เหลือฉันใช้ไปหมดแล้วอ่ะ
ใช้ไปหมดเธอก็ต้องเอาเงินมาคืนฉัน เธอมีเงินเดือนไม่ใช่เหรอ เธอก็ผ่อนฉันมาสิ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะไปประจานที่บริษัทของเธอ พวกเธอจะไปโทษใครไม่ได้ นอกจากโทษความโลภของตัวเองและความไม่ซื่อสัตย์ของตัวเองอ๋อและอย่าลืมนะเก็บทองปลอมเนี่ยเอาไปเป็นที่ระลึกด้วยฉันให้
แม่งเลยเจ็บใจจริงโดนคนแก่หลอกเนี่ย